สวัสดีวันที่สองมิถุนายนนะคะวันนี้ใกล้กล้องนิดนึงนะคะแว่นตาไม่มีต้องอ่านยาวๆนะจ๊ะ อ่ะไปอ่านข่าวแรกคืออัปเดตอาการของเฮียซงนะคะอาการของเฮียซงตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะรักษา ตัวมาถึงสิบเก้าวันแล้วนะคะก็อาการดีขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้หายไวๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะข่าวที่สองไม้อานนท์ชูเกียรติเนี่ยได้รับประกันตัวมวลชนร้องเพลงต้อนรับยังเดินหน้าภารกิจสามข้อเรียกร้องนะคะแม้ว่าก็จะมีข้อกำหนดว่าอย่าพูดแล้วก็อย่าพาดพิงถึงสถาบันนะคะเรามาดูว่าเขาจะทนกันได้ไหมเพียงเขาแค่ต้องการวิจารณ์นะเข้าใจป่ะเออแต่ประเทศไทยเนาะอย่างว่านะมันมันต้องชมอย่างเดียวนะวิจารณ์ไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งข่าวเรื่องของลุงโทนี่นะคะลุงโทนี่เขาก็ได้มีการสัมภาษณ์สดแล้วก็หลายเพจก็เอามาไลฟ์สดให้ฟังกันหลายที่เลยนะคะซึ่ง โทนี่ได้ถามพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะคะว่าเบื่อยังกับร่วมรัฐบาลเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้นะแกก็แซะประยุทธ์ว่าโทษคนอื่นนะหมดทุกคนหรือยังฮะนะมีช่วงตอนหนึ่งนะคะผู้ผู้สื่อข่าวเขารายงานว่ามีช่วงตอนหนึ่งเนี่ยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีเนี่ยได้สอบถามความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเปลี่ยนผู้นำประเทศได้อย่างไรนะคะซึ่งลุงโทนี่แกก็ตอบว่าต้องถามพรรคภูมิใจไทยและก็พรรคประชาธิปัตย์ว่าเหนื่อยหรือยัง พอหรือยังชาวบ้านก็ลำบากแบบนี้คุณก็นั่งเป็นรัฐบาลที่ทำอะไรไม่ได้ ถ้าคุณถอนตัวรัฐบาลก็ไปไม่ได้ไม่ก็ถามนายกว่าเหนื่อยหรือยังนะจะโทษใครอีกไหม เมื่อไหร่ท่านโทษตัวเองบ้างนะ ก็กลับบ้านได้แล้วนะ พูดง่ายว่าประยุทธ์นี่เขาไม่เคยโทษตัวเองนะคะเขาก็จะโทษคนอื่นนะคะยกนั่นยกนี่มานะคะยกหางตัวเองนะคะแล้วก็โยนขี้ให้กับคนอื่นตลอดเลยนะคะเราก็จะสังเกตพฤติกรรมของประยุทธ์จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะจ๊ะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะจ๊ะ ข่าวหนึ่งก็เกี่ยวกับเอกชัยเนี่ยไปยื่นคำร้องขอราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนำเข้าวัคซีนอื่นนะแล้วก็บริจาคกึ่งหนึ่งให้กับประชาชนนะคะ ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยนะคะมันทำเพื่อประชาชนส่วนรวมไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายไหนก็ตามนะคะไอ้พวกที่มันไปแซะโดยเฉพาะพวกฝ่ายสลิ่มที่ไปด่าเขาเนี่ยโทษนะโทษนะคือเขาทำแบบนี้เขาทำเพื่อพวกมึงด้วยนะมันไม่มันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะเลือกว่าต้องฉีดแต่ฝ่ายประชาธิปไตยนะคะคือเขาพูดแบบนี้คือมันหมายถึงภาพรวมนะจ๊ะพวกมึงแยกแยะด้วยนะจ๊ะ คือเอกสารคำร้องเนี่ยเขาได้เขียนว่าหนึ่งขอให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำเข้าวัคซีนยี่ห้ออื่นนอกจาก นอกเหนือจากซีโนฟาร์มนะคะส่วนข้อสองขอให้บริจาควัคซีนที่นำเข้ามาเนี่ยกึ่งหนึ่งให้กับประชาชนส่วนอีกกึ่งหนึ่งที่เหลือจำหน่ายให้กับผู้ซื้อแบบมีเงื่อนไขนะคะก็คือพูดง่ายว่ามันจะมีประชาชนอีกกึ่งหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อได้คือเขาอาจจะ อ่ามีหลายคนในครอบครัวมีห้าคนหกคนสิบคนถ้าเข็มละพันเนี่ยมันก็หลายพันอยู่นะ ตอนนี้นะคะอย่าว่าแต่พันหนึ่งนะคะร้อยหนึ่งก็ยังหาลำบากแล้วนะคะจะหาเงินที่ไหนมาฉีดวัคซีนถูกต้องไหมก็เป็นอะไรที่แบบว่า ก็ถูกของเอกชัยนะคะก็ควรที่จะแบ่งให้ประชาชนบ้างแล้วก็ ขายให้กับใครก็ได้นะคะ คือเขาก็ต่อนะคะว่าอย่างไรก็ตามนโยบายกำหนดเข้านำเข้าวัคซีนเนี่ย วัคซีนทางเลือกนะคะเพียงหนึ่งยี่ห้อและการจำหน่ายแบบมีเงื่อนไขอาจไม่เพียงพอต่อวิกฤตในครั้งนี้ ผมจึงขอเสนอเพิ่มเติมดังนี้เขาก็ขอเสนอเพิ่มเติมว่าหนึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หวนนำเข้าวัคซีนยี่ห้ออื่นทั้งที่ผ่านการรับรองจากองค์กรอาหารและยานะคะเช่นโมเดอร์นาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและยังไม่ผ่านการรับรองเช่นไฟเซอร์ เพื่อเป็นทางเลือกเพิ่มเติมนะคะก็คือพูดง่ายว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ให้กลุ่มนี้เข้ามาใช่ไหมเพราะว่าทางซีโนแวคเนี่ยเขาไม่ได้รับรองจากองค์กรอนามัยโลกทำไมอย.ของไทยรับรองได้ง่ายขนาดนี้อันอื่นเนี่ยเขารับรองจากองค์กรอนามัยโลกในประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าผ่านอย.มันคงจะง่ายกว่าซีโนแวคถูกต้องไหมทำไมมันเข้ายากจัง นะมีต่อนะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ควรบริจาควัคซีนที่นำเข้ากึ่งหนึ่งให้กับผู้ด้อยโอกาสส่วนหนึ่งนะคะอีกกึ่งหนึ่งที่เหลือจัดจำหน่ายให้กับผู้ซื้อที่มีเงื่อนไขนะจ๊ะโอ้ ข่าวมันก็ซ้ำกันเนาะเขียนซ้ำกันใช่ไหมเลย ไม่เป็นไรจบแล้วนะจ๊ะอีกข่าวหนึ่งนะจ๊ะก็ยาวเหมือนกันอันนี้โอ้ยาวมากนะจ๊ะ ก็พูดถึงเรื่องอ่า ใบกระท่อม ฟังดีๆใบกระท่อมอ่ะอ่ะอ่ะบางคนบอกว่าตอนนี้นะคะใบกระท่อมกำลังจะอนุญาตให้ใช้นะคะยังไม่ใช่ตอนนี้นะจ๊ะบอกแล้วนะคะหลังจากประกาศเนี่ยต้องรอตั้งเก้าสิบวันนะจ๊ะตอนนี้ยังไม่ถึงเก้าสิบวันเพิ่งประกาศได้ไม่กี่วันเองนะจ๊ะนับไปนะคะก็ประมาณอะไรนะมิถุนากรกฎาสิงหาก็หลังสิงหาประมาณนี้ถึงจะ ถือใบกระท่อมผ่านหน้าตำรวจได้นะคะตอนนี้อย่าอย่านะคะขอขอพูดไปก่อนนะคะแล้วเขาที่เนี่ยทางครม.เขามีความเห็นเพิ่มเติมนะ ว่าควรมีการปรับปรุงพรบพืชกระท่อมปลูกขายนำเข้าส่งออกเชิงอุตสาหกรรมต้องมีใบอนุญาตนะขนุนก็อ่านดูแล้วก็เออมัน มันควรที่จะเอ่อทำก็ถูกต้องอ่ะนะก็อยากจะผลักดันนะ คือเขาก็บอกว่ามีข้อกำหนดว่าห้ามขายให้คนอายุที่ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยห้ามเลยนะคะ โดยมีเงื่อนไขที่ต้องขอผ่านอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้แค่พูดเกริ่นๆเฉยๆนะขนุนอยากให้ฟังนะหนึ่งนี่ผู้รับใบอนุญาตปลูกพืชกระท่อมเนี่ย อ้าวปลูกพืชใบกระท่อมต้องมีใบอนุญาตนะเว้ย อย่านะไม่ใช่ว่าปลูกใครปลูกมันนะจ๊ะ มีหน้าที่ต้องเพาะหรือปลูกในที่ดินหรือสถานที่พิกัดตามระบุไว้ที่ใบอนุญาตอ่ะ มันก็มองอีกด้านหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าถ้าไม่อนุญาตก็ปลูกไม่ได้ใช่ไหมก็ยังจำกัดกับประชาชนอยู่ดีนะอันนี้อันนี้ไม่เห็นด้วยนะข้อที่สอง ผู้รับใบอนุญาตขายใบกระท่อมนำเข้าหรือส่งออกใบกระท่อมมีหน้าที่ต้องจัดให้มีป้ายแสดงว่าเป็นสถานที่ขายนำเข้าหรือส่งออกใบกระท่อมจัดให้มีฉลากและเอกสารกำกับใบกระท่อมโดยอย่างน้อยต้องระบุแหล่งที่มาจากใบกระท่อมคำเตือนหรือข้อระวังนะเอออันนี้ก็เห็นด้วยบ้างนะมันก็ต้องมีชี้แจงบ้างนะจะคงจะขายอะไรเงี้ยแล้วก็มีระบุแหล่งที่มาข้อควรระวังนี้ก่อนที่จะกิน <laughs> เนาะอ่ะ มาพูดต่อนะว่าสาระที่สี่ก็คือการคุ้มครองบุคคลและการป้องกันการที่ ใช้ใบกระท่อมในทางที่ผิดอ่ะ หนึ่งนี้เขาบอกว่าห้ามผู้ใดขายใบกระท่อมน้ำต้มใบกระท่อมหรืออาหารที่เป็นใบกระท่อมเป็นวัตถุดิบหรือส่วนประกอบแก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบแปดปีหญิงมีครรภ์และหญิงให้นมบุตรหากฝ่าฝืนมีโทษปรับ สามหมื่น บาทกรณีมีการขายให้สถานที่ในสถานที่การศึกษาหอพักสวนสาธารณะสวนสัตว์หรือสวนสนุกหรือขายโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ฝ่าฝืนมีโทษปรับ ห้าหมื่น บาทอันนี้นี่คือเขานำร่องไว้ก่อนนะยังยังนะคะ ก็ ไม่รู้นะอันนี้ต้องพิจารณากันอีกทีสองนี่ห้ามห้ามผู้ใดบริโภคใบกระท่อมหรือน้ำต้มใบกระท่อมที่ปรุงผสมกับยาเสพติดให้โทษฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะอันนี้เห็นด้วยนะคะคุณจะต้มกินธรรมดาไม่ควรไปต้มกับยาเสพติดหรือผสมกับยาเสพติดอันนี้เห็นด้วยข้อนี้ สามกำหนดให้ผู้ปลูกพืชใบกระท่อมเนี่ย ขายใบกระท่อมเกินปริมาณที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงหรือนำเข้าหรือส่งออกใบกระท่อมโดยไม่มีใบอนุญาตต้องโทษจำคุก อ่าไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะ หรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้ในลำดับต่อไปจะ ส่งร่างพระราชบัญญัติใน คณะกรรมการประสานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาก่อนเสนอรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบนะคะคือบางข้อก็ใช้ได้บางข้อก็ใช้ไม่ได้นะจ๊ะแต่ก็ทุกอย่างนะคะเมื่อมันมีการอนุญาตแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีข้อกำหนดนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่พืชผักธรรมดานะเนาะแต่ก็ ก็บางอย่างก็คือมันเคร่งไปมันก็อาจจะ เป็นอะไรที่ลำบากต่อประชาชนทั่วไปนะเขาก็รู้อยู่ใบกระท่อมมันเป็นพืชท้องถิ่นนะคะที่ก็ใช้ทั่วไปถ้ามีข้อจำกัดในการปลูกก็ชาวบ้านก็ลำบากหน่อยแต่ว่าถ้ามีกฎในการห้ามว่า บุคคลนั้นนี่ใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ห้ามทำแบบนี้อันนี้ได้นะคะเพราะว่าเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเองนะคะก็มาดูกันว่าจะผ่านไหมทุกข้อไหมหรืออาจจะมีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวดีของอสมมีเฮนะคะครม.อนุมัติเงินค่าตอบแทนเพิ่มอีกสามเดือนนะคะวงเงินไม่เกิน หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทนะคะ คือครม.อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเนี่ยนะคะอีกสามเดือนนะอีกสามเดือนไม่ใช่ตอนนี้นะคะอีกสามเดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะคะ วงเงินรวมไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ห้า บาทนะคะ เป็นล้านบาทนะคะ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีแก่อสมนะคะก็ ขอแสดงความยินดีกับอสมด้วยนะคะแต่ต้องรอหน่อยนะนู่นนะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ ไปอีกข่าวหนึ่งนะจ๊ะอีกข่าวหนึ่งก็สัน คืออ้าวอันนี้พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะข่าวซ้ำอ่ะไปอีกข่าว กระโดดข้ามไปเลย อ่ะรถถังจีนถึงไทยแล้วสามคันคันละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาท มาได้จังหวะพอดีฝ่ายค้านถล่มนะด้าน ทหารเนี่ยก็ได้เตรียมแจงนะโอเคแจงยังไงก็ไม่รู้นะคือรถถังเนี่ยรถถังขี้สามคันเนี่ยราคารวมกันทั้งหมดนี่คือสามร้อยเก้าสิบแปดล้านบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบแปดล้านบาทเนี่ยถ้าคิดเป็นซื้อซิโนฟาร์มวัคซีนเข็มละพันเนี่ยจะได้สามแสนเก้าพันแปด อ่าไม่ใช่สามแสนเก้าหมื่นแปดพันโดสนะคะคิดเป็นอ่าประชากรที่ต้องรับถึงสองโดสเนี่ยก็ตีเป็นประชากร ของไทยนี่ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คนเลยนะคะซึ่งก็อยากจะถามเหมือนกันนะคะว่าจะซื้อมาทำที่อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ ซื้อมาไม่มีประโยชน์แต่ไม่ต้องแถนะคะว่าซื้อสั่งซื้อก่อนโควิดคือไม่ว่าจะสั่งซื้อตอนไหนนะคะการซื้ออาวุธนี่ไม่สั่งแม่งไร้สาระมามานี่ก็สามตัวเนี่ยเอามาทำไมก็ไม่รู้ซื้อมาทำที่อะไร คือมาอีกข่าวหนึ่งไปถึงเรื่องของประยุทธ์นะคะเมื่อวานเขาก็ พูดเกี่ยวกับการประชุมสภานะคะก็หลายเรื่องนะคะยังไม่มีบทสรุปอะไรมากมายนะคะต้องมาต่ออีกครั้งหนึ่งวันต่อไปนะคะซึ่งประยุทธ์เนี่ยก็ยังนั่งยันยืนยันยืนมายันอีกทีนึงนะคะต้องลุกขึ้นมายันอีกต่างหากนะคะว่างบของวัคซีนที่มีไม่อั้นเลยอะไรเงี้ยเขาก็พูดว่าโอ๊ยฉันมีงบไม่อั้นนะเว้ยอะไรเงี้ยถอนหายใจ <laughs> คนเข้าใจตัวเองผิดเหน็บเอาเงินไปใช้หนี้จำนำข้าวเท่าไหร่เงี้ยอุ้ย เนาะนี่ก็โยนความผิดให้คนอื่นแล้วก็ดึงมาอยู่นั่นแหละมันเจ็ดปีผ่านไปยังใช้เงินจำนำข้าวอยู่หรอคะและข้าวเน่านี่ก็ขายในราคาเท่าไหร่แล้วคือข้าวมันก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมดนะจ๊ะข้าวที่เหลือมีเยอะแยะเลยนะคะข้าวยังดีก็ไม่ยอมขายตอนที่ตัวเองรัฐประหารนะจ๊ะก็ยังมาโทษคนอื่นว่าเสียหายเสียหายนะจ๊ะมาย้อนดูอีกทีหนึ่งก็ว่าเสียหายจริงหรือเปล่านะจ๊ะก็ตัวเองก็พูดได้ตลอดนะจ๊ะโอ้ยหากินมาตลอดเจ็ดปีนะคำพูดคำนี้นะจ๊ะโอ้น่าขำมากเลยมีการงอนด้วยนะ น่าจงจัน อ่ะข่าวสุดท้ายในข่าวสุดท้ายก็เป็นข่าวของลุงพลนะคะศาลอนุมัติหมายจับลุงพลนะคะทำน้องชมพู่ถึงแก่ความตายนะจ๊ะมาดูกันว่า สามข้อหานะจ๊ะ หลังชุดสืบสวนหาหลักฐานมาตั้งหนึ่งปีจนหลักฐานมัดว่า เป็นผู้ก่อเหตุพรากทิ้งและทำให้น้องชมพู่เนี่ยเด็กผู้หญิงวัยสามขวบเนี่ยถึงแก่ความตายเหตุเกิดที่หมู่บ้าน กกอกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ตอนนี้ก็พากันนอนหรือยังเนี่ย <laughs> อ่ะมาดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ยังไม่สนใจอะไรมากนะคะดูว่าศาลอะไรก็มันต้องต้องต่อสู้คดีกันอีกเยอะนะคะเรามาสนใจเรื่องการบ้านการเมืองดีกว่าเรื่องนี้ก็อ่านข่าวผ่านๆไปก็พอนะคะไม่ได้อะไรมากมายนะคะ คดีก็ถ้ามันสิ้นสุดไวๆก็ดีเหมือนกันนะก็จะแบบลบๆออกจากโซเชียลสักทีนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะเจอกันจ้ะ